เวลาคุยกับแฟนเก่า คุณต้องไม่ขุดคุยอดีตขึ้นมาสนทนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดี เคยกินหรูอยู่ดีด้วยกัน หรือเรื่องของความผิดพลาด มึงผิดกูถูกกูถูกมึงผิดมึงพลาดกูพลาดมึงพลาดไอ้ต่างๆพวกเนี้ย มันไม่ควรมีบทสนทนานั้นครับ ถ้าคุณอยากให้เขาสนใจในตัวของเรามากขึ้น นะครับ อย่าขุดคุยอดีตทั้งดีและไม่ดีในอดีตขึ้นมาคุยกันครับ ไม่งั้นเขาจะไม่มีทางกลับมา มันจะมีหกเรื่อง ที่เวลาคุยกับแฟนเก่าเป็นเรื่องต้องห้าม หนึ่งครับ ความสุขในวันวาน อะไรบ้างที่เคยทำให้คุณกับแฟนเก่ามีความสุข เคยไปเที่ยวที่นั่น เคยไปเที่ยวที่นี่ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงวัวเลี้ยงควายต่างๆพวกนี้ด้วยกันต่างๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ควรพูดถึงครับ สองครับ การทะเลาะในวันวาน คุณเคยผิด ฉันเคยพลาด ฉันเคยพลาด คุณเคยผิดต่างๆพวกนี้ไม่ควรพูดครับ สามครับ การที่คุณไปถามว่าเขามีใหม่แล้วหรือยัง หรือคนใหม่ของคุณเป็นใคร คุณมีความสุขดีไหมกับการที่คุณได้อยู่กับคนใหม่ต่างๆ ไม่ควรคุยครับ สี่ครับนะ สิ่งที่ไม่ควรพูดอีกอย่างคือความทุกข์ของเรา เช่น คุณรู้ไหมเนี่ย ไอตอนที่เราเลิกกันเนี่ย ฉันทุกข์ใจขนาดไหน ฉันเศร้าขนาดไหน ฉันเสียใจขนาดไหน ฉันร้องไห้อกตรมขนาดไหน ไม่ควรคุยครับ เพราะอะไรครับ มันทำให้คนยังเซนได้ว่าคุณยังยึดติดเขา คุณยังเป็นของตาย คุณยังไม่ตัดใจ คุณยังคงอยากได้เขาอยู่ครับ ห้าครับ ความผิดของเขาและความผิดของเรา อันนี้ก็ไม่ควรคุยครับ หกครับ คือไปถามถึงญาติผู้ใหญ่ของเขาครับ ไปถามถึงแม่คุณสบายดีหรือเปล่า เพราะงั้นเนี่ยหกเรื่องนี้ไม่ควรเป็นบทสนทนาในการคุยกับแฟนเก่า ถ้าคุณอยากให้เขากลับมา และมีอะไรบ้างอะที่ ควรเป็นเรื่องในการคุยกับแฟนเก่า และจูงใจให้แฟนเก่าอยากกลับมา แต่มันไม่ใช่การอ้อนวอนให้กลับมานะ และ จะเป็นห้าเรื่องครับ ที่ควรสนทนากับแฟนเก่า แล้วทำให้แฟนเก่า อยากจะกลับมา เรื่องที่หนึ่งครับ เช่น การพูดคุยถึงการพัฒนาบุคลิกภาพของฉัน เออเนี่ยฉันไม่ได้เจอคุณนานเนี่ยฉันก็ไปออกกำลังกายนะ ฉันก็ไปฟิตเนส ฉันก็ไปนู่นนี่นั่นต่างๆนะ ชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าฉันก็ไปพัฒนาตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ พูดคุยถึงการพัฒนาบุคลิกภาพของเรา สองครับ พูดคุยถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของเราครับ เนี่ยช่วงที่ฉันไม่ได้ไม่ได้เจอกันเนี่ย ฉันก็ไป เรียนสัมมนาเข้าคลาส หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่างๆนะครับ ในการพัฒนาตัวเอง ฉันอาจจะไปฝึกทำขนม ฉันอาจจะไปทำอะไรก็ได้ครับ ที่ คือคีย์คือทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของฉันเนี่ยแพทเทิร์นมันไม่เหมือนเดิมเหมือนตอนที่อยู่กับคุณนะ ทำให้เขารู้สึกว่า ฉันไม่ได้เหมือน ฉันไม่ได้เป็นฉันคนเดิมอะ ที่เคยอยู่กับคุณ สามครับเล่าเรื่องที่เราเนี่ยได้ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆหลังจากเลิกกับเขาเนี่ยครับ คุณไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปกับเขาเนี่ยไปที่ไหนบ้างเล่าเขาครับ อาจจะส่งรูปภาพที่เราไปเที่ยวเนี่ยอันเนี้ยเคยไปเที่ยวไหม นะครับเคยไปเที่ยวไหมอันนี้รู้จักป่ะ มันจะทำให้อีกฝ่ายมองคุณในอีกมุมมันทำให้อีกฝ่ายมองคุณในอีกแบบ และมันทำให้อีกฝ่ายคิดกับคุณแบบใหม่ เพราะ ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ปัจจุบันนี้เขาอะมองว่าคุณเป็นลบเขามองว่าคุณเป็นศัตรูเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นพวกเดียวกัน และเขาก็พยายามใช้อีโก้ในการเอาชนะคุณ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขารู้สึกว่าคุณกลายเป็นคนใหม่คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมคุณ เขารู้สึกว่า คุณคนนี้เขายังไม่รู้จักเลย ทำไมถึงเปลี่ยนไป อีโก้ของเขาจะลดลง แต่มันสร้างความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น มันสร้างความน่าสนใจในชีวิตของเรามากขึ้น สี่ครับ ให้เล่าถึงเป้าหมายของเราหลังจากนี้นะครับเรามีเป้าหมายอะไรบ้างหลังจากนี้ เนี่ยฉันก็มี plan ไว้ว่าสิ้นปีนี้ฉันกะว่าจะเก็บเงินให้ได้สักล้านสิ้นปีนี้ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้สักห้ากิโลสิบกิโล เรื่องที่ห้าครับ คือการแสดงออกว่าฉันเนี่ยได้รับการบำบัดความเศร้าทั้งหมดแล้ว ฉันไม่ได้เศร้าเรื่องของเรื่องของการที่ เลิกกับคุณไปฉันไม่ได้เศร้า ในการที่มานั่งคิดถึงคุณฉันหายแล้ว ฉันไม่งี่เง่าแล้ว แต่อย่าแสดงออกว่าเราเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะจะเป็นไข้ต่างๆพวกนี้ไม่เอา นี่จะเป็นห้าเรื่องครับที่ ควรที่จะพูดคุยสนทนากับแฟนเก่า สิ่งเหล่านี้จะทำให้แฟนเก่ารู้สึก ประหลาดใจ และชื่นชมในความเปลี่ยนแปลงของคุณครับทำให้เขาเริ่มมองคุณในแง่มุมใหม่ๆและอาจเกิดความรู้สึกอยากกลับมา รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง จริงๆแล้วเกมของการดึงแฟนเก่ากลับมา มันคือเกมของการทำให้ความรู้สึกของอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดิม เพราะอีกฝ่ายมันมองคุณเป็นศัตรูในปัจจุบันนี้ อีกฝ่ายไม่ได้มองว่าคุณเป็นพวกเดียวกัน อีกฝ่ายมองว่าเราเป็นคนละพวกกัน และแปดสิ่งนี้ จะทำให้แฟนเก่าไม่กลับมาถ้าคุณพลาด หนึ่งครับ คือการโพสต์เศร้า แชร์เพลงแบบเศร้าๆคำคมอกหักไอ้ต่างๆพวกนี้ครับ แชร์สตอรี่แบบเศร้าๆอยู่คนเดียวเหงาๆโสด กินไม่ได้นอนไม่หลับโพสต์เศร้าใช่ไหม แฟนเก่าจะรู้สึกว่าคุณยังอาลัยอาวรณ์เขาอยู่ และเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายชนะในความสัมพันธ์ สองครับคือ คุณไม่ยอมเอารูปคู่ ในโซเชียลมีเดียออกไปก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาในโซเชียลมีเดียของคุณ แล้วเห็นว่ามันยังมีรูปคู่อยู่ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณยังไม่ตัดใจ แปลว่าคุณยังอยากได้เขา สองครับ คือการวิงวอนให้เขากลับมา ถ้าคุณไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วตื่นเต้นอยู่กับเราแล้วมีความสุข ต่อให้คุณไปเกณฑ์คนมาอีกสักร้อยคนพันคน ก็ไม่สามารถทำให้เขารักคุณได้ตลอดไป เรื่องนี้มันอยู่ที่คือความรักมันคือการที่เราขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับฉัน แล้วคุณจะมีความสุข เรื่องมันมีอยู่แค่นี้ครับ ถ้าคุณยิ่งไปง้อเขา เขาจะยิ่งวิ่งหนีคุณ ยิ่งตื้อง้อขอขายต่างๆพวกนี้เขาจะยิ่งวิ่งหนีคุณครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งหล่อสวยรวยดีดังยังไงก็ตามแต่เขาจะไม่สนใจ หรือห้าทะเลาะกับเขา เช่นเป็นการโพสต์ประจานอะไรต่างๆพวกนี้ฉันให้คุณยืมเงินไปเท่าไหร่ทำไมไม่เอามาคืนหน้าตัวมงตัวเมียต่างๆโพสต์ประจานครับ แต่ถามว่าตอนหลังลบโพสต์ไม่ลบ แต่มันจะยากมาก เพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตของเขา อันต่อมาครับ คือการพยายามผลักไสไล่ส่ง ถ้างั้นก็เลิกกันไปสิ คุณก็ไปอยู่บ้านคุณ ฉันก็อยู่บ้านฉัน บ้านใครบ้านมัน ถามว่าใจจริงๆอยากเลิกไหม ไม่ได้อยากเลิก แต่ทำไปเพราะอะไรครับ เพราะประชด ประชดเพราะหวังว่าเขาจะไม่ไป ประชดหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้น ประชดเพราะให้เขารู้สึกว่าเนี่ยต้องเอาอกเอาใจเรา แต่คนเรามันก็มีขีดของความอดทนแบบจำกัดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คุณผลักไสไล่ส่งแต่ใจจริงๆไม่ได้อยากให้ไป สุดท้ายมันจะทำให้คุณกลับมาเชื่อมต่อหรือสมานฉันท์กันเนี่ยยากมากขึ้น อันต่อมาครับคือการท้าเลิก แน่จริงก็เลิกกันไหมอ่ะ แน่จริงก็ไปหย่าดิ ข้อสุดท้ายครับ ถ้าคุณยิ่งทำความรักก็จะยิ่งพังและยิ่งพลาดครับ และจะกลับมาคืนดีกันยากมาก ข้อสุดท้ายคืออะไรครับ การบล็อกกัน ใครบ้างครับที่แฟนเก่าบล็อก ใครบ้างครับที่บล็อกแฟนเก่า ลบการเป็นเพื่อนกัน สิ่งนี้จะยิ่งยากครับ และถ้าคุณทำข้อหนึ่งข้อใดในแปดข้อนี้ แฟนเก่าจะกลับมาคุณยากขึ้น วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ